มะพร้าวเข้าแล้วนะคะ วันนี้มะพร้าวเข้ามาแล้วนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เตรียมขายทุกสาขาเลยนะคะ เขตกรุงเทพมหานครนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เขตปริมณฑลแล้วก็เขตต่างจังหวัดนะ จัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกสาขาหน้าร้าน เพราะวันนี้การขนส่งนิ่มเอ็กเพรสแล้วก็การขนส่งอินเตอร์นะคะ ขนส่งวันสุดท้ายก็เลยเร่งรีบกันเหนื่อยมากนะคะ เหนื่อยมาสองคืนสามคืนแล้วนะคะ และพรุ่งนี้ก็พร้อมจัดส่งนะคะ พร้อมจะส่งเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ทุกหน้าร้านนะคะ แบบเป็นลูกเป็นทลายนะคะอ่ะสำหรับมะพร้าว Kodchakon นะคะ Kodchakon จะคัดจะคัดทุกลูกนะคะ จะคัดพิเศษเลยเพื่อให้ได้น้ำและเนื้อนะคะ เพื่อให้ดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคนะคะ แล้วก็ได้ประโยชน์ได้รับสุขภาพอย่างแท้จริงจากน้ำมะพร้าวน้ำหอมแท้ๆนะคะ ไม่ใช่ว่ามะพร้าวอะไรก็ได้นะคะ อันนี้เราคัดเกรดจริงๆ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยมันจะมีหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็จะมีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ มีชั้นหนึ่งชั้นสองสองชั้นอะไรประมาณนี้ มีแก่มีอ่อนเราต้องเลือกดูดีๆนะคะสำหรับ Kodchakon แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ เลือกให้และมะพร้าวของ Kodchakon เนี่ยก็จะได้คุณภาพทุกลูกนะคะ เวลาเอาไปปั่นปุ๊บเนี่ย หรือว่าเอาไปทำขนมหรือว่าเอาไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้กลิ่นมะพร้าวเขาจะหอม แล้วก็เวลาผู้บริโภคทานเข้าไปก็จะดีต่อสุขภาพ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วย เพราะว่าในมะพร้าวเนี่ยจะมีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมะพร้าวเข้านะคะ เข้าเมื่อกี้นี่เองนะคะ แล้วก็เตรียมส่งเขตกทมคัดแยกนะคะ โอเค วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ